สมัยที่ควรเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ ภิกขุ สมัยที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจมี6ประการนี้6ประการเป็นอย่างไร คือ ภิกขุ สมัยใดภิกขุในธรรมวินัยนี้มีใจถูกกามราคะกลุ่มรุม ถูกกามราคะครอบงำอยู่ และเธอย่อมไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมมีใจถูกกามราคะกลุ่มรุม ถูกกามราคะครอบงำอยู่ และไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาธุ ขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อละกามราคะแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อละกามราคะแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่หนึ่งที่ควรเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ อีกประการหนึ่ง สมัยใดภิกขุมีใจถูกพยาบาทกลุ่มรุม ถูกพยาบาทครอบงำอยู่ และเธอย่อมไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมมีใจถูกพยาบาทกลุ่มรุม ถูกพยาบาทครอบงำอยู่ และไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาธุ ขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อละพยาบาทแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อละพยาบาทแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่สองที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ อีกประการหนึ่ง สมัยใดภิกขุมีใจถูกถีนมิทธะกลุ่มรุม ถูกถีนมิทธะครอบงำอยู่ และเธอย่อมไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมมีใจถูกถีนมิทธะกลุ่มรุม ถูกถีนมิทธะครอบงำอยู่ และไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาธุ ขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อละถีนมิทธะแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อละถีนมิทธะแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่สามที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ อีกประการหนึ่งสมัยใดภิกขุมีใจถูกอุทธัจจะกุกุจจะกลุ่มรุม ถูกอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำอยู่ และเธอย่อมไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมมีใจถูกอุทธัจจะกุกุจจะกลุ่มรุมถูกอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำอยู่ และไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาธุขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อละอุทธัจจะกุกุจจะแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อละอุทธัจจะกุกุจจะแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่สี่ที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ อีกประการหนึ่ง สมัยใดภิกขุมีใจถูกวิจิกิจฉากลุ่มรุม ถูกวิจิกิจฉาครอบงำอยู่ และเธอย่อมไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมมีใจถูกวิจิกิจฉากลุ่มรุมถูกวิจิกิจฉาครอบงำอยู่ และไม่ทราบชัดซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาธุขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อละวิจิกิจฉาแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อละวิจิกิจฉาแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่ห้าที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ อีกประการหนึ่งสมัยใดภิกขุอาศัยนิมิตใดทำในใจซึ่งนิมิตใด อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะโดยลำดับอยู่ แต่เธอไม่รู้ไม่เห็นซึ่งนิมิตนั้น สมัยนั้นภิกขุนั้นพึงเข้าไปหาภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ ผมอาศัยนิมิตใด ทำในใจซึ่งนิมิตใด อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะโดยลำดับอยู่ แต่ผมไม่รู้ไม่เห็นซึ่งนิมิตนั้น สาธุขอท่านผู้มีอายุโปรดแสดงธรรมเพื่อความสิ้นอาสวะแก่ผม ภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจย่อมแสดงธรรมเพื่อความสิ้นอาสวะแก่เธอ ภิกขุนี้เป็นสมัยที่หกที่ควรเพื่อเข้าไปพบภิกขุผู้เจริญภาวนาทางใจ